สวัสดีครับ พบกับผมวันนี้ ใน ในหัวข้อเรื่องของ คนหัวไม่สุก คนหัวไม่สุกก็คือคนหัวดิบนะครับ คนหัวดิบเกิดมาแล้วเป็นคนหัวแบบดิบๆไม่ยอมสุกสักที นะครับ วันนี้ผมจะ ขอคุยเรื่องเกี่ยวกับ ไวรัส โคโรนานะครับ ซึ่งกันซึ่งกำลังระบาดอยู่ขณะนี้ แล้วก็ตอนนี้ก็ทำให้มี คนไทย คนทั่วโลกเนี่ย ตอนนี้ก็คือ ระบาดหนัก แล้วก็บางประเทศก็สามารถที่จะรับมืออยู่ อยู่แล้ว รับมือได้แล้วนะครับ แต่มีบางประเทศที่อย่าง อย่างเช่นประเทศอินเดีย ก็ อาจจะหนักหนาสาหัสอยู่เหมือนกันนะครับ แต่สำหรับเมืองไทย ตอนเริ่มแรกเดิมทีนะครับ ดูเหมือนจะดี แต่ตอนนี้ อยู่ในสถานการณ์ที่ ค่อนข้างแย่ นะครับ มีคนตายเพิ่มมากขึ้น แล้วก็เชื้อโรคบานปลาย แล้วก็มีบุคคลที่เข้าไปเกี่ยวข้อง ทำให้ เชื้อ โคโรนาไวรัสสเปรด ออกไปอย่างรวดเร็ว แล้วก็ในกลุ่มใหญ่นะครับ ผมก็มีข้อคิดอยู่ว่าถ้าเกิด คนที่จะเข้ามาดูแลตรงนี้ก็คือ ผู้นำของประเทศ ผู้บริหารประเทศนั่นเอง ผู้มีอำนาจในการบริหารประเทศใช่ไหมครับ คุณเป็น พ่อบ้าน นะครับ ผู้ประชาชนก็เหมือนกับเป็นลูกๆหลานๆที่อาศัยอาศัยอยู่ในบ้านของของคุณ คุณก็ต้อง ดูแลจัดการ ให้คนในครอบครัว อยู่รอดปลอดภัย วิธีการก็คือ ป้องกัน แล้วก็ รักษานะครับ การป้องกันก็หลักการทั่วๆไปก็คือตอนนี้ก็มีหลายๆประเทศเขาทำกัน แล้วก็ได้ผลก็คือการ ฉีดวัคซีนให้กับ ประชาชนนั่นเองนะครับ ตอนนี้ ก็ไม่ต้องพูดอะไรเยอะครับ ก็จัดหาวัคซีนมาแล้วก็ ฉีดให้ครบ ให้ครบ หกสิบ ล้านคนใช่ไหมครับ ให้ก็ให้ให้ให้ครบโดส มีกี่โดส หกสิบ ล้านคนแล้วต้องใช้ถึง สอง โดส สาม โดสอะไรก็ว่าไปนะครับ อันนี้ผม ไม่ไม่กล้าที่จะ พูด ว่า ต้องใช้อะไรเท่าไหร่ ฉีดอย่างไรผมไม่ใช่หมอนะครับ แต่เท่าที่ได้ยินได้ฟังข้อมูลข่าวสารมาก็เป็นประมาณนี้นะครับ สำหรับ การควบคุม อีกอย่างหนึ่งก็คือ ก็ก็ทำกันอยู่นะครับก็คือมีการออกมาตรการอะไรต่างๆ ควบคุมนะครับปิด สถานที่ บางแห่งบางเวลานะครับก็ทำกันไป นะครับ มันจะ หนักก็จะได้เป็นเบาก็ต้องอดทนกันหน่อยช่วงนี้นะครับ อีกอีกอย่างหนึ่งก็คือขอความร่วมมือนะครับจาก ผู้คน ประชาชนที่อยู่ใน ประเทศของเราก็คือให้ความร่วมมือในการที่ จะอยู่บ้านนะไม่ออกเดินทางอะไรต่างๆนานาแล้วก็ มี ความเสี่ยงอะไรนะครับก็เปิดเผยข้อมูลเปิดเผยไทม์ไลน์ตามความเป็นจริง นี่ก็จะช่วย กันได้นะครับถ้าเราทำอย่างนี้คนละไม้คนละมือแล้วเราร่วม ร่วมมือร่วมใจกันอย่างจริงจังผมก็ว่ามันก็ไม่เกินความสามารถ ที่เราจะรับมือกับมันได้ นะครับ นี่ ผมก็ อยากจะพูดถึงอีกเรื่องหนึ่งก็คือว่า ในส่วนของการที่เราจะ ป้องกัน ป้องกันน่ะเราก็มีอยู่แล้วแต่ถ้าเกิด เมื่อมันติดมาแล้วการดูแลรักษา มีข่าวอยู่บ่อยๆว่ารักษาไม่ดีรักษาไม่ทัน สถานที่ไม่เพียงพอ ซึ่งปัญหาพวกนี้ ประชาชนทุกคนได้ยิน นะครับแล้วคนที่เป็นพ่อบ้านไม่ได้ยิน ไม่ได้ครับคนที่เป็นพ่อบ้านคนที่เป็น ผู้นำผู้ปกครองเมื่อ จะต้องได้ยินได้ฟังก่อนคนอื่นก่อนคนอื่นต้องรู้มากกว่า มีอำนาจอยู่ในมือก็ต้องจัดการบริหารได้ ในทันทีทันใด นะครับ ก็ ก็ในเมื่อคุณทำไม่ได้แล้วใครจะทำได้ล่ะครับ คุณเป็นผู้มีอำนาจ สูงสุดอยู่ในมือคุณยังทำไม่ได้แล้วคุณจะให้ใครทำล่ะครับ <laughs> ถ้าเกิดพ่อพ่อทำไม่ได้แม่ทำไม่ได้จะให้ลูกๆ ตาดำๆไปทำล่ะครับจัดหาเตียง จัดหาบุคลากรทางการแพทย์มาไว้เสิร์ฟมาไว้บริการ ทำได้เหรอครับ พวกเราทำได้เหรอครับ ช่วยตอบหน่อย นะครับ คราวนี้ ผมก็ค้างไว้แค่นี้นะครับคำตอบก็ หากันเอาเอง นี่สุดท้ายนะครับผมก็มีข้อคิดมีข้อเปรียบเทียบอยู่นิดนึงก็คือว่า ผมเห็นคนบางคนนะครับ ถูกดำเนินคดีจากข้อมูลข่าวสารที่ผมอ่านมาพบมาดูมาเนี่ย มีคนบางคนถูกดำเนินคดีที่ฝ่าฝืนพรบ การควบคุม โรคติดต่ออะไรต่างๆนะครับ มีโทษทางอาญา แต่ในขณะที่บางคนนะครับ ไม่ได้ถูกดำเนินคดี แถมยังจะไปดำเนินคดีกับคนที่นำข้อมูลมาเปิดเผย ก็มี ผมก็แปลกใจอย่างมากว่า คนแต่ละคนเนี่ยครับ มีมีอะไรที่มันพิเศษกว่ากันล่ะครับ มีบัตรประชาชนเหมือนกันไหมครับ มีเป็นคนไทยเหมือนกันไหมครับ ก็เป็นคนไทย มีหน้าที่การงานต้องทำมาหาเลี้ยงชีพ ก็เหมือนเหมือนกันนะครับ ต้องกินต้องอยู่ ตอนที่ผมเรียนหนังสือตอนเป็นเด็กๆนะครับ ตอนเรียนหนังสือ ครูบาอาจารย์ก็พร่ำสอนบอกว่า โตมาให้เป็นเด็กดีนะ ตอนเธอเป็นเด็กเนี่ยเธอเป็นเด็กดี โตมาก็ขอให้เป็นผู้ใหญ่ที่ดีนะครับ ขอให้มีหน้าที่การงานที่ดีเจริญก้าวหน้านะครับ จะได้นำพาบ้านของเราหมู่บ้านของเรา หรือถ้าเกิดโชคดีมีวาสนาได้เป็นใหญ่เป็นโตก็จะได้ทำนำพาให้ประเทศของเราเนี่ยเจริญพัฒนา ผมก็ได้ยินได้ฟังครูสอนมาตั้งแต่ตอนเป็นเป็นเด็กนักเรียนนะครับ ตอนเรียนลูกเสือ ก็ผมก็จำได้แม่นนะว่าเคยท่องว่าเสียชีพอย่าเสียสัตย์ตอนที่เป็นลูกเสือนะครับ ก็ให้ท่องกันจังเลย แล้วผมก็ท่องได้จนจนขึ้นสมองเนี่ยครับทุกวันนี้ก็ยังไม่ลืม ก็ท่องแล้วผมก็ผมก็จำนะจำแล้วก็เอามาใช้ด้วย ทุกวันนี้ผมก็ยังใช้อยู่ แต่ผมไม่รู้ว่าในสถาบันของของของในบ้านเราเนี่ย คนที่เรียนเนี่ยเรียนเหมือนกันไหม มีการสอนเหมือนกันไหม ถ้าเกิดได้รับการเรียนการอบรมการสอนมาเหมือนเหมือนกัน ผมคิดว่าความคิดความอ่านไม่น่าจะแตกต่างกันมาก จากที่ผมพูดนะ ถ้าเกิดเรายึดตามคำสอนของครูบาอาจารย์ที่เราว่าเป็นเป็นพ่อพระแม่พระพ่อพิมพ์แม่พิมพ์ของเราอะมันก็ประมาณนี้เขาก็สอนประมาณนี้ แล้วถ้าเกิดเราเป็นนักเรียนที่ดี เราอยากจะเป็นคนดีเราเชื่อฟังครูณวันนั้น แล้ววันนี้เราก็นำคำสอนของคุณครูของคุณครูมาใช้เมื่อยามที่เราโตนะครับ แล้วเด็กรุ่นหลังรุ่นหลังที่เรียนมา ก็ก็คงจะได้ได้เรียนได้ได้รับฟังในสิ่งที่เราเคยเรียนมาแต่ก่อน แล้วเด็กสมัยนี้ก็น่าจะมีการเรียน แล้วก็หลักสูตรอะไรต่างๆที่มันพัฒนาขึ้น สามารถที่จะทำให้เขามีความคิดมีอะไรได้ได้มากขึ้นฝ่ารุ่นเราเสียอีกนะครับ ก็ขนาดผมอายุขนาดนี้แล้วผมเรียนมาตั้งแต่สมัยนั้น แล้วผมก็ยังคิดได้ขนาดนี้ ผมก็ไม่ทราบว่าคนบางคนที่เรียนมาก่อนหน้าหรือเรียนมารุ่นรุ่นราวคราวเดียวกับผม หรือที่หลังผมเนี่ยเป็นยังไงกันบ้างนะครับ วันนี้ผมก็ I I don't have any special. I just would like to to share my idea that because tonight I can't sleep.
I can't sleep. Now it's too late for tonight, but I can't sleep. So I would like to share my idea that what I think about the epidemic of the virus corona in Thailand nowadays. So this is this is just for for anybody or somebody to think about that carefully, rethink, and after that, please take any action very, very fast, as soon as possible, before it's too late than than as it is, because Thai people will be die and die more and more, and I think that will be sad, so sad. We can't stand, we can't bear this situation like that. Take any action for today, for tomorrow better. So goodbye. See you for next clip. Bye.